ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสามตัวบนตรงๆนะครับ ชุดเดียวนะครับผม นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับสำหรับสูตรสามตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับสูตรสามตัวบนนะครับก็จะมีหลายสูตรนะครับผมที่ลงไว้นะครับก็ให้ท่านผู้ชม ดู เลยนะครับผมนะครับเลือกดูกันได้เลยนะครับ นะครับสำหรับการคำนวณในสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักพันนะครับผม บวกหลักร้อยบนนะครับบวกเจ็ดคงที่นะครับ นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักพัน บวกหลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่นะครับ นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักพัน นะครับบวกหลักพัน บวกหลักพันนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบบน นะครับหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือเลขแปด นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ นะครับแล้วก็บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับก็จะมีอยู่หก ห้าหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม แปดบวกแปดบวกหนึ่งบวกห้าบวกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ นะครับยี่สิบเก้านะครับเราก็จะได้เลขเก้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกเลขเก้าคงที่อีกหนึ่งครั้งนะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับผม นะครับก็จะมีอยู่หกหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สามบวกสามบวกหนึ่งบวกห้าบวกห้าบวกเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ นะครับยี่สิบหกนะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือ เลขสามนะครับ นะครับบวกหลักพันนะครับบวกกันสามครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ ในหลักหน่วยนะครับผม ก็จะมีอยู่เจ็ดหลักนะครับที่นำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบเจ็ด นะครับ นะครับสิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับผม สามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า หก เจ็ด นะครับ นะครับก็เข้าตรงๆนะครับผม นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับหลักแสนนะครับผมก็คือเลขห้า นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขหก บวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> ก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยเจ็ด คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกห้า บวกหกบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสอง นะครับ นะครับผมสามสิบสองนะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขหก บวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกเลขเก้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้านะครับ <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบห้า นะครับ นะครับสามสิบห้านะครับเราก็จะได้เลขห้านะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขหนึ่ง นะครับบวกหลักพันนะครับสามครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับบวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกหก บวกหกบวกหกบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ นะครับยี่สิบแปดนะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็น สามตำแหน่งครบ นะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบนะครับผม ผลที่ออกนะครับผมสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สอง ห้า แปดนะครับ นะครับผมก็เข้าตรงๆนะครับทุกตัวนะครับผม นะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผม ก็คือเลขสาม นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด บวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสอง บวกคงที่นะครับเจ็ดนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวกสามบวกเจ็ด บวกสองบวกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสอง นะครับ นะครับยี่สิบสองนะครับเราก็จะได้เลขสองนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง แล้วก็บวกเลขเก้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกสองบวกสองบวกเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ นะครับยี่สิบแปดนะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ บวกหลักพันนะครับสามครั้ง ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเลขห้า แล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบหก นะครับ นะครับผมสามสิบหกนะครับเราก็จะได้เลขหกนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดสามตัวครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับผมสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สอง แปด หก นะครับ นะครับผมก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลัง สามงวดนะครับเป็นสถิติ ให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสามนะครับ บวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสอง แล้วก็บวกด้วยเจ็ด คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแปดบวกแปดบวกสาม บวกสองบวกเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ นะครับยี่สิบแปดนะครับเราก็จะได้เลขแปดนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด บวกหลักพันหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักร้อยบนสองครั้งนะครับก็คือเลขสอง แล้วก็บวกด้วยเก้า คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเจ็ดบวกเจ็ดบวกสาม บวกสองบวกสองบวกเก้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบนะครับ นะครับสามสิบนะครับเราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับบวกหลักพันนะครับสามครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือเลขแปด แล้วก็บวกด้วยสอง คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกสามบวกสามบวกแปดบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสามนะครับ นะครับผม สามสิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับผม นะครับก็รอลุ้น รอผลนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับแปดศูนย์สามนะครับสามศูนย์แปดนะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตร นะครับ สูตรไหนดีสูตรไหนเด่นนะครับสูตรไหนถูกใจก็ขอให้กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์ตลอดไปนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ